มาครับ พาทุกคนมาดูตัวอย่างต่อไปนี้ จะแตกต่างจาก ตัวอย่างที่ผ่านๆมา 11 ตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องการแปลงเลขฐานนะ แตกต่างยังไงแตกต่างตรงที่ว่าโจทย์ข้อนี้มันมีจุดทศนิยม ถ้าไม่มีทศนิยมนะครับในการแปลงเลขฐานเนี่ย25 ฐาน 10 เป็น2เป็นเลขฐาน2เนี่ยเราก็แค่หารไปเรื่อยนะฮะ หารเสร็จคำตอบนะเศษมันก็คือเป็น0เป็น1เป็น0เป็น1อ่ะแล้วจากตอบจากนับจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะฮะก็จะได้คำตอบแต่คราวนี้ถ้าฝั่ง ขวามือมันมีทศนิยมแบบนี้นะครับฝั่งนี้หารใช่ไหมล่ะฝั่งนี้ก็จะใช้วิธีการคูณ ฝั่งนี้หารด้วย2ฝั่งนี้ก็คูณด้วย2หลักการมีอย่างนี้นะครับเช่นกันถ้าเป็นฐานอื่นนะฮะก็ใช้วิธีการเหมือนกัน นะแต่นี้ยกตัวอย่างที่เป็นเลข ฐาน10แปลงเป็นเลขฐาน2เพราะฉะนั้นเราจะเอา2เข้ามาคูณ ทศนิยมฝั่งซ้ายขวามือส่วนฝั่ง ด้านจำนวนเต็มที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะเราก็จะใช้การหารตามปกตินะครับอ่ะขอแบ่งพื้นที่สักหน่อยสินะแบ่งพื้นที่ว่าฝั่งนี้ เราจะทำการหารนะครับฝั่งนี้ทำการหาร ฝั่งนี้จะทำการคูณ นะ หารกับคูณ แบ่งกันนะครับเพราะนั้นฝั่งที่จะทำการ หารเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเดิมตามปกติคือ25ใช่ไหม25ตั้ง นี่25ตั้ง แล้วเราก็นำ2มาหาร2อะไรได้25นะ2 12นะ2 12เป็น24นะแล้วก็แสดงว่ามันเศษ1เหมือนเดิมนะฮะเศษ1จากนั้นหารต่อ2อะไรได้12 2 6 12ลงตัวใส่0ต่อมาหารต่อ2อะไรได้6 2 3นะ2 3เป็น6ลงตัวใส่0หารต่อ2อะไรได้3อ้าวไม่มีครับ2 1เป็น2เศษ1เพราะฉะนั้นฝั่งที่อยู่ทางด้านนี้นะทางด้านซ้ายมือของผมนะฮะมันก็จะเป็น1 1 0 0 1ตามปกติอย่างที่เคยทราบมาที่ผ่านมานะครับแต่คราวนี้มาดูฝั่ง ที่เป็นทศนิยมด้านขวามือบ้างนะครับก็คือจุดนะที่เป็นจุดนะ จุด นะ จุด3 3 7 5ที่ฝั่งนี้แหละครับไอ้เจ้าฝั่งนี้แหละเราจะต้องทำการ คูณมัน คูณด้วย2ครับ คูณ2ครั้งแรกนะคูณ2ครั้งแรก คูณไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเป็น0นะฮะ คูณครั้งแรก2 5เป็น2 5เป็น10นะ2 5เป็น10ใส่0ทด1 2 7 14 15ใส่5ทด1 2 3เป็น6เป็น7นี่ครับ ถูกไหมฮะ นะได้750 ลักษณะแบบนี้นะครับก็คือยังไม่เกินนะยังไม่เกินก็จะเป็น0นะฮะยังไม่เกิน นะ ยังไม่เกิน1นะครับยังไม่เป็นจำนวนเต็มว่างั้นเถอะยังเป็นทศนิยมอยู่เราก็ทำการคูณ2อีกนะคูณ2เข้าไป คูณ2ครั้งต่อไปก็เป็น2 2 0ได้0 2 5เป็น10ใส่0ทด1ไว้2 7 14 15 15แสดงว่าเกินมา1แล้ว นี่ 1แล้วก็จุด500แบบนี้นะฮะคูณต่อครับคูณต่อ คูณด้วย2เหมือนเดิมครับคูณไปเลย2 0ได้0 2 0ได้0 2 5เป็น10ใส่มันเลยมา10นะก็คือ1ออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับนั้นมันกลายเป็น0แล้วพอหยุด stop เลยนะครับทีนี้เวลาตอบเนี่ยเราจะเอา จากข้างบนลงมาข้างล่างนะ แต่ฝั่งนี้จะเอาจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนมาตอบ ฝั่งที่เป็นตรงนี้เป็นจุดทศนิยม ฝั่งนี้เป็นจุดทศนิยมนะตรงนี้ ฝั่งนี้หารฝั่งนี้คูณ ฝั่งนี้จากล่างขึ้นบนเอามาตอบเลยครับก็คือ1 1 0 0 1นี่นะฮะจากไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนแต่ตรงนี้ไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะฮะซึ่งเราก็จะได้เป็น0 1 1ซึ่งมันก็คือคำตอบที่เป็นเลขฐาน2ที่เกิดจาก 25.375 ฐาน 10 คือ 11001.011 ฐาน 2 นั่นเองนะครับแล้วครับนี่ก็คือตัวอย่างของการ แปลงเลข ฐาน 10 ที่เป็นทศนิยมให้เป็นเลขฐาน 2 ก็ มีวิธีการดังต่อเป็น ดังที่ได้นำเสนอไปนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะ เข้าใจนะครับแล้วก็ นำไปทำ โจทย์หรือแก้ปัญหาโจทย์ได้แน่นอนนะครับเช่นเคยครับ ชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ยังไงนะครับก็ฝาก แชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขาเรียนสายนี้ด้านนี้นะครับให้เขาได้นำไปเป็นแนวทางในการทำปัญหาแก้ปัญหาโจทย์นะครับและก็เรียนวิชาดิจิตอลได้อย่างมีความสุขครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกคนครับ